เอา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 มือขัดหลังไล่เป็ดเอาเป็ดสิไปทางใดละบัดนี้เอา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 พี่พลอยพี่พลอยไล่เป็ดหดบ่ย่านหุยหุยหดบ่ย่านพี่พลอยไล่เลยพี่พลอยจับเลยเราจับจับเอากลับบ้านเราจับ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 เลยจับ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 เอากลับบ้านเราเอาเขาปลาเขาดอนละบัดนี้เอาเอาเอามาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้ว
เป็ดลงเป็ดลง
โอ้ยอ่ะปิดประตูปิดประตูช่วยกันปิดประตูเข้าบ้านแล้วปิดประตูค่ะอ่ะปิดเอาเลย
น้องผู้ไหนอ่ะ
ปิดปิดปิด
ปิดป่ะ
ปิด พี่สแตมช่วยด้วยปิดประตูค่ะอ๋ออ๋อ
อืมมันหนักเลยหนักเลย
มันหนักเฉยเอาอืมโอ้ย
โอ้โอ้ตัวมันนั่ง
โอ้ยเบิ่งหน้าพี่พลอยอ่ะพี่เพชร
อืมอืมเห็นนั่นเต
เออ เออเอา
เห็นตาเนี่ยนะ
เออ
ฮัลโหล
เออ
โอ้ยฮัลโหล
คุณนะโอ้ย
ค่ะ
อ้าว
ซ่อมเบิ่งซ่อมเบิ่งไงเกิดมาสิดื้ออยู่เด้
ห
ฮัลโหล
วย
สุดยอดเลยเด่น
ไว้หลาดมืออย่าหลุดเด้อลูก
บ่ย่านผู้ใดพร้อม
บ่ยันก็เบิ่งจะแต่งตัวให้ลูกข่อยเนี่ยพันขาพันแขนพี่เพชรช่วยกัน
มันคือผู้เลี้ยง
พี่เพชรพี่เพชรไปไหน
มันคือผู้เลี้ยงเหรอ
เอาไปไปไหนอ่ะ
พี่เพชรช่วยกันค่ะ
เพชรไปไหนลูกไปไหนไปไหน
อ่ะอาสาธุสาธุพี่พลอยสาธุก่อนลูกพี่พลอยสาธุก่อน
มดแดง
มดแดงพลอยสาธุสาธุ
โอ้ยเรื่องเขาไปว่าได้สาธุ
สาธุก่อนสาธุก่อนสาธุสาธุ
โอ้ยผู้นี่ก้มหอดพื้น
เออ
เพราะหูดังบาดล่ะ
พี่เขียว
ผู้นี้ผู้นี้เป็นเฮ็ดแตะเช้าแล้วนี่ผู้ผู้เอื้อยเฮ็ดแตะเช้าแล้ว
พี่หลังโอ้ยเอ้ยบ่แม่นเป็ด
หญ้าบาดมือได้ล่ะ
หน้าบัดมือ
อย่าดึงนะลูก เดี๋ยวสิบาดมือ
ไปมันสิบาดมือ
ไป กลับบ้าน
อ่ากลับบ้านกลับบ้าน ไปแล้วไปแล้ว โอ้เฮาก็สิสาธุ อ๋อ อ๋อ
ไปใจแล้วเอาเยอะ
อ๋อ ไม่ช่วย อ๋อ มีความสุขมากเลย
กัด กัดกัด
เบาไป เอาเบาเอาเบาไป
รถ ก็ ตา
<laughs>
อ้าว
เพิ่นนะอ้ายบ่นำก็เอิ้นอ้าย
เดี๋ยวจะกัน
หัวชนกันเหรอลูกเป่าเป่า เพียง
จนจนเจ็บหัวแต่ไม่เจ็บ
หายหายหาย หาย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 แล้ว อืม
เอาเจ็บ
เจ็บ โอ้ เจ็บอ้ายเป่าให้แน่อ้ายเป่าให้ โอ้ หายแล้ว
เอาอย่างนี้แล้วอย่างนี้แล้ว